สนับสนุนความมันโดย New Fortuner Leader G+ พลัสชีวิตอย่างชาญฉลาดพลัสความคุ้มค่าด้วยฟังก์ชัน่นและความปลอดภัยที่มากขึ้น <G ül> ทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ สวัสดีครับนี่ทครับพูดถึงความพร้อมก่อนชกเสัน173ที่ถึงนั่ง We would like to say hi to u k and we would like to know how ready he is for 1173今週の試合に向けてどれだけこう仕上げていますでしょうか？h e h u n d r and in in his career most prepare for it เขาบอกว่าเขาพร้อมมากกว่า 100%. a ครับและจริงๆแล้วเนขาพร้อมมากที่สดเท่าที่ยพ้อมมาในอาชีพนักกีฬาเขาเลย ユーキーはスーパーレ e クスとの試合を望んなことによって実現したんですが、そもそも読んだ理由は挑戦したいという理由から自分はハラティでやりたいので、オこァーしたのがスーパーレックス。 แต่ a c t u a b r r รอเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาเรียกหา h a กต e r ครับผแต่ไฟนี้เนี่ยเขาได้ s u p e r เล็กก็เลยพร้อมเจอ s u p e r เล็ก็ได้ครับการมาเจอกับ superlex เนาะเขานัาสนานอย่างนี้ครับเพื่อนร่วมค่ายของเขาอย่างทากิรุก็เคยแพ้มา แล้วก็ไฟเนี่ยเหมือนกับเขาอ่ะจะได้มาต่อยกับอดีตคู่โชกของเพื่อนโรงท้ายเขาเหมือนกับมันมันเป็นอีกนึงอย่งจุนใจมั้ที่อยากจะให้เขาเอาชนะซุปเล็กได้ในไฟนี้อืม definitely fighting in his home home soil in Japan and fighting with Super l a k e who beat his teammate Takeru before does that inspire him even more to go out and get Super Leg อ uh ๋อま、スーパーレックとも戦いを熱望したとも皆さん言ってるんですけども、それはま、タケル選手が以前スーパーレックと戦ったからって、ま、そ

แฟนมวยั่วประเทศไทยครับบอกว่าไฟเนี้ยมันเป็นไฟเหมือนกับว่าศึกวันดวนแข้งนะครับทางด้านของยูุ่เองเนี่ยเห็นอาวุธอะไรของซุปเล็กที่เขาจะต้องระมัดระวังและป้องกันตัวมีเศษในไฟนี้ครับอืม mm. yes. so Both of you, is a kicking machine. Yuki have great kicks. A lot of people have been saying that this is going to be a, a war of trading of kicks. And uh, for in Yuki, does he sees anything in Superleg that he needs to look out for, or how he can beat Superlek? Superleg? Uh, well, かなり得意だということがあるんですけれども、まあ、かなり、これ、キックの応酬になるとか。それとも、決着として、例えば、打撃で、パンチであったりとか、そういったことっていうのは、どういうふうに。予測されてますか、ね。うん。自分はパンチの方が得意なんですよ。正直に、実績、意外と。だから、まあ、どんな展開でも、自分が勝ちます。そう、オフコースで、じゃ、アイオーソで、コンフィデンス、あ、アイ、コンフィデンス、ビターケイク。 เดียร์เซม่าส o ดซูเปอร์เลกแต่จรอ,องเขาเก่งในเรื่องการเตะตัวเขาเองเขาก็ามั่นใจในเรื่องของสกิลการเตะของเขาแต่สิ่งที่ยูกิคิดว่าเขานจะทําได้ดีกว่าน,นก็คือ <Yes. S 1> เรื่องของสกิลหมดัดและหมัดนี่ครับที่จะเอาชนะตัวซ mm ูเปอร์เลกได้ครับนองเขา,าเขาได้ <laughs> mm. What is his next goal after Superleg if he beats him? Superleg <laughs> <Hackety. Hackety. laughs> <laughs> cut Yes. Uh, yes, we would like to know because uh, previously he also said that he actually called out Haggerty. And now he said once again he wants to fight with Haggerty. Why? Uh, the belt. <laughs> the belt. the belt. Hagerty the the So if he thinks about this fight with Superleg and the fight with Hagerty, what are the challenges that he needs to figure out going into the fight with Superleg and for, the, for one with Hagerty?

Right. เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับผมตัวของเขาเองเนี่ยเขาแค่โฟกัสแค่ตัวของเขาเองทำเียก็ได้ให้ตัวเขา,วาเก่งขึ้นเก่งขึ้นไปเรื่อยๆเขาไม่ได้แคร์ในเรื่องของคู่ต่อสู้ขนาดนั้นครับงั้นสุดท้ายอยากจะฝากถึงแฟนๆที่ราชมเรเชยร์คู่นี้มากจริงๆ uh, We would like him saying anything to his fans. นั <Bye. S 2> ่นกบแฟนนี่มึงจะชอบตัวนก็ได้ชมครับแฟนนี่ไ มาวันอาทิตย์วิ่งซุปเปอร์ล็กฮารุสัทสาวสึดีขอบาครับจะ i s a ี e สนามกีฬา e ี่อ s นะครับโอเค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 ราเคโอเคโอเคอเอเชโะเคโอเัโอเคด้เคโอเคโเคโอเคโอเคนอเคโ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 เคโับสโอเคโอเคโอเครอเโอเคโอเคโอเคอเคิโอเคอเเคอเคโอเคโคโอีครับคโเคอเคโคโอเคคโคโอเครอสุดทเายวัน173ครับคโเคโออเคอคาอคอม ตอนนี้รอชกอย่างเดียวครับแม่ไฟนี้แฟนมอยชาวไทยหลายคนก็ส่งแรงใจแล้วก็แอบเป็นห่วงมาเหมือนกันว่าเรื่องของน้ำหนักซุปเล็ก<ม>กรการันตีนะครับไฟนี้ความพร้อมเรื่องของน้ำหนักก็ไฟนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ผมก็เกินอยู่ประมาณ2โล2โลนิดๆครับ<ม>ก็เป็นเรื่องปกติอีก2วันช่างก็น่าจะไม่มีปัญหาทั้งเรื่องค่าน้าเองแล้วก็น้าหนักเองในไฟนี้ครับมาถึงญี่ปุน่นตั้งแต่วันไหนครับผมมาตั้งแต่11บอครับ11 เมื่อวานนี้แถลงข่าวเนาะใช่ครับครับมีการเจอคู่ชคเฟสออฟเชอรหน้าวันละเมื่อวานนี้มีได้ทักทายอะไรกันไบ้างไหมครับก็ยิ้ม่าเฉยครับเจอกันบริวทีครับก่อนหน้านะเราได้สัมภาษณ์กับทาง้านของผู้ชกของเรายูกิเขาค่อนข้างที่จะมั่นใจในการที่จะชกกับเราเดี๋ยค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันส่วนตัวเราพอเจอแล้วพอเจอเฉพาะประกาศแล้วก็พอได้เห็นประกาศอะไรต่างๆความมั่นใจเป็นยังไงบ้างครับก็ส่วนตัวผมก็ปกติครับเอ่อ ผมอยากชกครับไฟนี้ผมอยากชกแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับสภาพอากาศแล้วก็สภาพแวดล้อมการเตรียมความพร้อมของชุดเล็กไฟนี้จากไฟที่แล้วนะเราอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แหละแล้วมาญี่ปุ่นไฟนี้แล้วมาต่อยที่อเเกะซึ่งเป็นไฟที่เคยเราเอาชนะทางนั้นของทายฮิรุมาด้วยครับความต่างบรรยากาศกับที่เซนมะเดวไปต่อยกับอเเกะเป็นไงบ้างแบบก็ผมคิดว่ามันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับเพราะว่าเวลาเราไปชกต่างประเทศเนี้ย ผมก็คิดว่าน่าจะคล้ายๆกันเพราะว่าส่วนมากแล้วจะเป็นกองเชียร์ฝั่งตรงข้ามมากกว่าแค่นั้นเอง <c oughs> เห็นรูปร่างของวันได้ยืนเผชิญหน้ากันแล้วเห็นครับเห็นก็ก็ไม่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ปกตินี่เขาบอกว่าก่อน <c oughs> <c oughs> หน้านะพี่ได้มีการคุยกับทา่านั้นของยูจีมาแล้วเขาบอกว่าซุปเล็กเนี่ยมีแค่ลูกเตะส่วนเขาเนี่ยจริงอยู่ว่าทั้งคู่ต่างเตะดีแต่เขาเขาเชื่อว่าเขามัดน่าจะดีกว่าเราส่วนตัวเราประเมินผู้ชกอย่างยุกิเขาเวงไงคร ก็อันนี้ก็จริงครับเขาหมัดดีวเขาแต่เขาจะต่อยผมดูไหมก่นั้นแหละครับผมก็ผมก็รู้เพราะว่าส่วนมากผมก็หมัดไม่ดีครับผมก็มีแค่ตินั่นแหละครับแต่ว่าติผมมันก็สามารถชนะคู่ต่อสู้มาได้ก็เพราะลูกตินี่แหละครับเหมือนไฟนี้แป๊บจะค่อนข้างที่จะแบบเเรียกว่ามีความกระหาย ในการต่อยไฟนี้มากๆแล้วก็ยิ่งเป็นท่งร่างยูกิด้วยอะไรมันคือแรงจูงใจแล้วก็แรงผลักดันที่เราจะจะให้อยากจะให้เราอยากจะต่อยท่ารงยูกิมากเป็นพิเศษครับก็ยิ่งไม่มีอะไรมาก็มันพูดมากครับค่นั้นะอืมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งที่เราอยากจะบอระบายตองที่ไฟนี้ใช่ครับก็ตั้งแต่ผมชกกับทาคิรุแล้วผมก็เลยครับผมก็อยากชกไอ้ทุกคนนะที่แบบแบบเรียกหาอะไรเงี้ยผมก็อยากชกหมด ว่าผมกลับมาครั้งนี้ผมก็รู้สึกแบบอยากชกมากแล้วก็อยากทําให้เห็นมากไม่รู้ว่าแว่าจะแพ้ชนะแต่ขอแค่โดนขอแค่โดนผมทีสองทีก็ผมคิดว่าอาจจะเสร็จผมเนี่โดยเกมประเมินไว้ของแป๊บคิดว่ามันจะครบยกไหมก็อยู่ที่จังหวะครับเพราะว่ามันเป็นคิกบอกซ์ตงแต่แต่ตรงผมคิดว่าผมถ้าปิดเกมได้ผมจะปิดแล้วผมก็หาแบบหาจุดหาจุดอ่อนเขาหาจุดแข็งเขาอะไรเงี้ย ผมกับทีมงานก็ได้แบบนั่งวิเคราะห์กันหลายรอบมากแล้วกน็นั่งดูแล้วก็เอามาทำนะว่าจุดแข็งเขาอ่ะคือลูกเตะนะครับจุดแข็งเขาคือลูกเตะก,ก็อาจจะเป็นลูกเตะเขาก็อาจจะเป็นลก,เเากาจจนาลายเป็นจุดอ่อนของตัวเขาเองก็ได้ตัวผมก็คิดแล้วก็วิเคราะห์มาทั้งทีมมาก็คิดมาหมดอยากถามพิสุกไป,เ,ปเรียกว่ายูกิและทาคิรุค่อนข้างจะมีสไตล์การิกบ็อกซิ่งเป็นผสมคาราเต้เหมือนกัน แต่สองคนนี้อะไรคือสิ่งที่แตกต่างอืมความแตกต่างก็มีแค่ยุก,กิเขามีแค่ลูกเตะครับลูกเตะที่ที่ทำลายแบบเหมือนเขาเตะเร็วเขาเตะเขาขยันเตะนะคผ่านไปที่ไปได้แบบตั้งเป้าอ,อย่างไรต่อคุณ145ก็จริงจริงจริง,รงถ้าอยู่ที่บอสชาติรีครับถ้าให้ผมไปไปป้องกันแชมป รุน่นไฟเวทผมก็จะกลับไปป้องกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้ป้องกันแชมป์นานเกือบเกือ <d> บปีแล้วรวมปีแล้วว่าผมก็ตั้งเป้าไว้หลายอย่างด้วยในใ,ใ,ใ,ในในการกลับมาครั้งนี้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแชมป์คิกบอกซิงเองรุน่นแบนตเวทแล้วก็รุนร่นไฟเวทไอ้รุ่นแบนตเวททั้งมวยไทยแล้วก็คิกบอกซิงแล้วก็ผมก็ยังเป็นแชมป์รุน่นไฟเวทอยู่คิกบอกซิงผมก็ยังอยากกลับไปป้องกันแล้วก็รุ่นไฟเวทของมวยไทยผมก็อยากกลับไปชิงผมก็หวังว่าการกลับมาครั้งนี้ของผมผมจะทํา ให้มันได้อย่างเงี้ยครับพี่ถามนิดนึงในช่วงที่ผ่านมาร้อยสามถึงร้อาปอนด์ทางรายการเคยมีเสนอไหมว่าจะให้ป้องกันแชมป์ก็ตอนนี้ยังครับมันก็มีช่วงที่ผมผมผมข้ามาชุกร้อยสี่สิบห้าแล้วก็แล้วก็ได้แชมป์เลยพอได้แชมป์เสร็จปุ๊บก็มีมีมาป้องกันมาป้องกันแชมป์เลยแล้วก็เสียเสียเลยเงี้ยครับก็ร้อยสามหายย้ายังครับคราวนี้ยังไฟล่าสุดนะ อดีตคู่โชกเราที่เหมือนกับยังคาใจมาจนถึงนับปัจจุบันอิเลสเอนฮาชิต่อยกับทางั้นของนาบินไปฟอร์มล่าสุดของเขาเราเห็นเป็นงไงบ้างครับก็สาหรับอิเลสก็เป็นนักชกที่ดีนักชกที่แบบเขาคล่องเขาเคอ่งในในสไตล์คีบองซิงเขาเข้าออกเร็วผมก็เห็นเขาอยู่แต่ว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยตามเขาเท่าไหร่ครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่แค่ดูแค่ตอนที่ไฟที่เขากลับมาชกกับนาบิวแค่นั้นเอง โอเคครับผมสุดท้ายนี้ครับซปเปอร์เล็กอยากจะฝากอะไรถึงแฟนมวยชาวไทยเชื่อว่าน่าจะจ้องแล้วก็รอดูเยอะเลยนะครับวันอาทิตย์นี้ครับก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยชาวไทยครับแล้วก็แฟนคลับทุกคนครับก็ช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกําลังใจให้ตัวผมเองแล้วก็นักกีฬาไทยทุกคนครับผมเชื่อว่าใช้ชนะครั้งนี้ของคนไทยครับมอบให้กับคนไทยแน่นอนครับโอเคขอโชคดีครับซปเปอร์เล็กครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ สนับสนุนความมันโดย New Fortune r Leader G+ พลัดชีวิตอย่างชาญฉลาดพลัดความคุ้มค่าด้วยฟังก์ชันและความปลอดภัยที่มากขึ้นทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ